ตอนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ เรากลับมากับเกมที่มีชื่อว่า Born into Fear อีกครั้ง โอ้ย มีดวงตาด้วย เรากลับมากับเกมที่มีชื่อว่า Born into Fear อีกหนึ่งครั้งนะครับ จริงๆแล้วเราเคยเล่นเวอร์ชัน demo ไปแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะมาเล่น Born into Fear เวอร์ชันเต็มๆกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้มีความน่าตกใจแบบเลเวล สิบ เลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า Born into Fear นั้นน่ากลัวขนาดไหน เห็นมีผีตาแดงด้วยอือไอตัวนั้นมันใครวะเนี่ย เหมือนเราจะอยู่ในโรงจอดรถนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจากที่เล่น demo มานะครับ เราเป็นเอ่อ agent agent หนึ่งนะครับที่จะต้องเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเพื่อที่จะไปสำรวจหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขามีภารกิจให้เราทำนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็น่าจะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่าบนกระดานเนี่ยมันอธิบายให้เราทำอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปสำรวจละแวกบ้านเพื่อที่จะหาหนทางในการทำลาย barrier ที่ปกป้องบ้าน หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอาไว้ ส่วนบ้าน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหก เนี่ย บางทีอาจจะมีกุญแจสำหรับการทำลาย barrier อยู่ก็ได้ แถมเขาต้องการให้เราเนี่ยทำลาย evidence นะครับ หรือว่าหลักฐานต่างๆของ Aegis Involvement ด้วย และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือทำลายแซลลี่แซลลี่คือใครวะ เออ กูหรือเปล่า กูชื่อแซลลี่หรือเปล่า แล้วก็มี โอ้โห ข้อความเต็มเลยนะครับ มีรูปภาพด้วย เดี๋ยวขอดูทีละรูปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้โอ้ย ใครครับเนี่ย เป็นหุ่นหญิงสาวนะครับ มีลูกตาสีเหลืองๆ แล้วก็เป็นกากบาทสีเหลืองๆเหมือนกัน ต่อไปเป็นหุ่นหญิงสาวเหมือนกัน แต่ว่าตากลมแดง แล้วนี่ล่ะ หุ่นหญิงสาวเหมือนกันที่ตาไม่กลมแดงเออแสดงว่ามี สาม ตัวหรือเปล่า กระดาษแบบคำเตือนนะครับ กระดาษคำเตือนคืออะไรไหนอ่านหน่อยสิ โชคร้ายจริงๆเลย ในละแวกบ้านเนี่ย เริ่มอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่นายมาครั้งที่แล้ว กล้องวงจรปิดของ North Hollow High เนี่ย โชว์หลักฐานใหม่ที่เกี่ยวกับแซลลี่เดินไปทั่วเมือง เราเนี่ยไม่เคยเห็นตัวเป็นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แต่คาดเดาเกี่ยวกับความสามารถของเธอ ที่แนบมาด้วยเนี่ยก็คือรูปภาพนิดหน่อยที่เราถ่ายมาได้เกี่ยวกับร่างกายของแซลลี่อ๋อแสดงว่าเนี่ยคือแซลลี่หมดเลยนะครับ แล้วก็แสดงว่าจุดมุ่งหมายก็คือทำลายแซลลี่เนาะ ไม่ใช่เราเนาะ เราไม่ใช่แซลลี่เนาะ <laughs> โอเคครับ ต่อไป อันนี้คืออะไร โอริกามิ ก็คือ เอ่อ กระดาษที่พับเป็นรูปนก แค่นี้หรอ ช่างมันเถอะเนาะ แล้วนี่ล่ะ เอ่อ คล้ายๆกับของกินบ้านเราสักอย่างหนึ่งที่เป็นขนมกรอบๆ เอาเลยครับ แล้วก็ขึ้นรถได้เลยเหรอ ไปเลยแล้วกันโอ้โห ภาพตอนโหลดนี่ก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ เป็นหน้าของแซลลี่นะ สรุปเลยก็คือคนนี้เนี่ยชื่อว่าแซลลี่นะครับ อย่าเรียกเป็นคนเลยนะ เรียกเป็นอีเจละกัน อีเจแซลลี่ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในหมู่บ้านของเกมที่มีชื่อว่า Born into Fear นะครับ เอายังไงล่ะ เราจะต้องไปบ้านหลังไหนดี ผมจำไม่ได้แล้วด้วยว่าตะเกียเขาบอกว่าอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน อ๋อจำได้บ้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดคือบ้านที่มีบาเรียกั้น ส่วนบ้านอื่นเนี่ยกูจำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าเข้าบ้านแรกเลยแล้วกันนะครับหนึ่งศูนย์สอง เขาบอกว่าบ้านอื่นๆ นอกจากบ้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า กุญแจนะครับ
You've got until my dad is home to put all my wine bottles back in the
อุ้ย อะไรอ่ะ
or you're going to lose your phone for the next week. Oh, and while you're at it, put the chairs back too.
อ๋อ แสดงว่าแซลลี่เนี่ยก็อาจจะเหมือนกับคนที่คอยเป็นแม่บ้านหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเป็นแม่บ้านที่เกินการควบคุมไปแล้วก็ได้นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วทำไมสิ่งของหลายอย่างมันสว่างไสวอ๋อ แสดงว่าเราจะต้องเก็บกุญแจ เอ้ยไม่ใช่เก็บกุญแจ เก็บเก้าอี้นะครับ เนี่ยเหมือนแซลลี่อ่ะอยู่ดีๆก็เดินมาแล้วก็แบบบอกว่าเอ้ยพ่อแกไม่อยู่นะ แกเนี่ยจะต้องเอาของเข้าไปเก็บอะไรให้เรียบร้อย โอเคครับ เก็บเก้าอี้ก่อน ซึบเก็บหรือยัง โอเค เก้าอี้ตัวนี้ด้วยเนาะ แสดงว่าแซลลี่ก็ไม่ได้แย่หรอ หรือว่ายังไง กูเก็บเก็บยังไงเนี่ย เอ่อไอเนี่ย เก็บไปได้หรอ เอ่อ wine bottle เก็บขวดไวน์หรือเปล่า เก็บไปแล้ว แต่เอาไปไว้ไหนล่ะ เก็บได้หมดเลยเหรอ โอเคครับ
Really?
อุ้ย
My life is hard enough without you leaving me more shit to clean.
จริงเหรอ ชีวิตฉันเนี่ย มันเหนื่อยพอแล้วนะ ที่จะต้องมานั่งเก็บกวาดอะไรอย่างนี้ เฮ้ย จริงด้วยว่ะ เออ ขอโทษนะแซลลี่ก็กูไม่รู้ดิเอออ่าเดี๋ยวเก็บให้ เอ้า สรุปเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแซลลี่ หรือว่าเราเป็นอะไรกันแล้วนี้เก็บได้ไหมครับทำไมนี้เก็บไม่ได้อยู่อย่างเดียวล่ะ เข็นได้ไหมอ๋อ ผมผมเดานะ ว่าเราจะต้องเอาอันอื่นมา มันอันนี้อาจจะมีอันเนี้ยสองตัวนะครับ ลองดูสิแซลลี่ทำฉันตกใจหมดเลยนะ เก็บขวดไวน์ก่อน แล้วก็มีดาวด้วย อ๋อ นี่ไง นี่คือภารกิจที่แซลลี่บอกให้ทำนะครับ ก็คือสองทับแปดก็คือเหลืออีกตั้งหกอันเลยเหรอ แล้วก็สามทับห้า complete โอเค มา ก็น่าจะเป็นเก็บกวาดของสกปรก แล้วก็รวมถึงเก้าอี้ด้วย ประตูเปิดได้ไหม ประตูเปิดได้นะครับ เก็บขวดไวน์และขวดไวน์แม่งรกในบ้านจังเลยวะแซลลี่มันเป็นใครเนี่ยแซลลี่เป็นใครไม่เท่าไหร่กูเนี่ยเป็นใคร เอ้ย เออเดี๋ยวเราไปดูในครัวอีกรอบนึงก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ เอ่อ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า โอเค wine cabinet ห้องใต้ดิน อ๋อ ชั้นบนก็มีนี่นะ แต่ว่าข้างล่างก่อนแล้วกัน โอ้โห ตู้ไฟ เธอทำไมบ้านกูไม่เปิดไฟ เปิดไฟไม่ได้หรอ แซลลี่ แซลลี่เพื่อนรัก มึงเป็นเพื่อนรักกูก่อนแล้วกันเนาะ นายจะไม่กินเราใช่ไหม หรือว่ามันดุเกินไป จนทำให้แบบว่า เอ่อคนที่ซื้อมันมาหรือว่าสร้างมันมาเนี่ยไม่พอใจแต่ไม่สามารถทำลายมันทิ้งได้ เฮ้ยเป็นไปได้นะครับ ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมจะขึ้นไปด้านบน อ่านี่ไงเก้าอี้ เอ่อหลบหน่อยหลบหน่อยเอาไปวางไว้เหมือนเดิมเออโอเคไปต่อ ตอนนี้สี่ทับแปดแล้วนะครับ Put a chair back อ๋อมี chair อีกอันนึง แล้วก็อีกสองอันก็เอ้ยอีกสี่อันก็น่าจะเป็นพวกขวดไวน์อะไรหรือเปล่า ลองขึ้นไปดูข้างบน โอ้โหแล้วบ้านมันมีกี่ชั้นวะเนี่ย มีภาพวาดนะครับนี่บ้านหลังแรกนะ เปิดประตูให้หมดเลยว้าวห้องนอนห้องนอนเหมือนจะเป็นห้องนอนเด็กแต่มีขวดไวน์ ได้ยังไงแล้วเม็ดอะไรสีม่วงๆวะ น่ากลัว เอ่อห้องน้ำอะห้องน้ำมีอะไรหรือเปล่า ห้องน้ำมีขวดไวน์อีกแล้วขวดไวน์เยอะจังเลยว่า บ้านเอ้ย
I told you to stay out of my bathroom.
อ๋อฉันบอกหลายแล้วไงว่าให้ออกอย่าเอ้ยอย่ามายุ่งจากห้องน้ำฉันโอเค ขอโทษนะ ด็อกเตอร์อะไรวะเนี่ย คุยกับด็อกเตอร์ได้ด้วยเหรอโอ้ great คืออะไรอ่ะมันบอกว่าเราเป็น murderer นะครับอ่า what the hell บ้าอะไรเนี่ยฉันไม่เคยฆ่าใครเลยนะเออขอโทษนะเออฉันแบบว่าไม่ได้ตั้งใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายอ่ะแต่เอจิสต้องการพลังที่จะปกป้องโลกดังนั้นเนี่ยการเสียสละของนายจะถูกจดจำ โอเคบอกไปเลยการเสียสละของฉันอย่างนั้นน่ะเหรอฉันไม่ได้อยากตายนี่นะเมียของฉันก็ไม่ได้อยากตายลูกของฉันก็ไม่ได้อยากตายพวกเขายังเด็กอยู่ด้วยซ้ำทุกชีวิตต้องถูกสังเวยอย่ากล้าที่จะพูดแม้แต่การเสียสละโอเคครับงั้นเราต้องตอบวันนี้ถูกไหมโอเคไปเลยฉันไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงลูกสาวของฉันทั้งคู่ตายในคืนนั้นแต่ฉันไม่สามารถสัมผัสถึงพวกเขาได้ไม่มีทางที่ฉันจะออกไปจากที่นี่จนกว่าฉันจะรู้ว่าฉันจะหาพวกเธอได้จากที่ไหนมีทางไหนให้ฉันช่วยได้หรือเปล่าโอเคเหมือนเราจะเป็นคนดีนะครับในบ้านของเราเนี่ยมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ฉันเคยอ่านให้เด็กๆฟังทุกคืนหลังจากแม่ของเธอเนี่ยตายตอนนี้ฉันก็หามันไม่เจอแล้วถ้านายสามารถเอามันมาให้ฉันได้มันอาจจะพาฉันไปหาเด็กๆก็ได้ได้โปรดฉันต้องหาพวกเขา โอเคกูจะช่วยมึงนะ โอเคนายเป็นคนดีมากเลยเราต้องไปหาหนังสือนะครับหนังสืออะไรก็ไม่รู้แหละ หนังสือที่เป็นหนังสือนิทานของเด็กๆหรือเปล่า แต่ถ้ามันถูกซ่อนอยู่แสดงว่ามันคงจะไม่อยู่แถวๆนี้หรอกถูกไหม ขึ้นไปชั้นสามเลยแล้วกัน เออเก้าอี้เก้าอี้ไวน์ขวดไวน์อีกแล้วเยอะจริงๆเลยขวดไวน์เนี่ย ในนี้มีอะไรเปล่าไม่มีครับ โอเค และนี่ก็ห้องเด็กๆนะครับน่าจะใช่นะมีเตียงคู่ ก็คือมีลูกสองคนเนาะ ปิดตะปูได้ไหมปิดตะปูก่อนนะกลัว โอเค daughter favorite book เฮ้ยใช่หรือเปล่าอาจจะใช่อันนี้เก้าอี้ครับเก้าอี้ไปใส่ไหนดี เอ่อวางก่อน เปิดประตูเก้าอี้อ๋อชั้นนี้ สวยครับ เงือบ เงือบเอาติดเก้าอี้ติด เรียบร้อย ใส่เรียบร้อย แล้วยังไงต่อ ที่เราเก็บของเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้อีแซลลี่มันไล่แดกเราใช่ไหม เออ โอเค อันนี้คือที่นั่งเล่นของเด็กๆนะครับ เฮ้ย hidden note โน้ตที่ถูกซ่อนเอาไว้ ไหนขออ่านหน่อยสิ I hate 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 ฉันเกลียด เกลียด เกลียดนางนั่น ถ้าเธอไม่ดูแลโอลิเวียอีกครั้งหนึ่ง เธอจะต้องเสียใจ ฉันคิดถึงแม่ แสดงว่าลูกเราเนี่ยอาจจะเกลียดไอ้แซลลี่ก็ได้นะครับ ไม่รู้แหละ แต่ว่าหนังสืออันนั้นนี่ถือว่าใช่หรือยัง ที่เราเก็บมานี่ถือว่าถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้วกันนะครับ เอ๊ะแต่ว่าเหมือนมันขาดเก้าอี้ไปตัวหนึ่งนี่นาเฮ้ยเอาไปให้มันก่อนได้ไหม ไหนคุยสิ ช่วยคนอื่นต่อนะ ได้โปรด อ้าว นี่ไง แสดงว่าเราช่วยคนในบ้านนี้ไปแล้วนะครับ กวกจากบ้านนี้ได้เลยไหมเฮ้ยเขาบอกว่าให้เราอย่ามาเข้าห้องน้ำมันนี่หว่า เฮ้ยแล้วถ้ากูเข้ามาล่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ แสดงว่าแซลลี่นี่คือ เมียใหม่ของพ่อเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ดีนะ แต่ว่าเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับห้องของเขานี่ แสดงว่าถ้าเป็นห้องของเขาก็คือต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ถ้าไม่ใช่แม่ก็ต้องเป็นเมียใหม่อะไรวะเนี่ย เออเหลืออีก เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยสี่ทับแปด complete แสดงว่าต้องมีอะไรให้ทำอีกนะครับ เอาไงล่ะ ทำไหมหรือว่าไปเลย ไปเลยดีกว่าเนาะไม่น่ามีอะไรแล้ว ขออนุญาตออกจากบ้านนะครับ บ้านแรกคือหนึ่งศูนย์สองครับ เราออกไปแล้ว ต่อไปหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โห นี่แรกกว่า กู กูก็ว่าหนึ่งศูนย์สองมันไม่น่าเริ่มที่หนึ่งศูนย์สองเอาเลยครับ เราออกมาแล้ว เออไม่ใช่ เราเข้ามาแล้ว ไหนล่ะ บ้านนี้อุ้ย อะไรอ่ะ บ้านนี้เหมือนจะเป็นบ้านเด็กนะครับ บ้านที่มีเด็ก ไม่ใช่บ้านเด็ก เพราะว่ามีตุ๊กตามากมายเลย แล้วก็มีลูก โอ๊ย ตัวอะไรอ่ะ เข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน ปิดด้วย โอเค เอ่อ ห้องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมี เออ ไม่ใช่ห้องนี้ครับ บ้านนี้ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมี เอ่อ puzzle ให้เราแก้นะ แต่ว่ามีข้อความนะครับ ขออ่านข้อความก่อนละกัน จำวันที่ฉันเนี่ย ขอเธอแต่งงานได้ไหม ในปารีส ในเมืองมันช่างยุ่งเหยิงด้วยชีวิต และวิวจากหอไอเฟลเนี่ย ก็โคตรสวยเลย เธอทำให้ฉันเป็นผู้ชายที่มีความสุขในโลก ตั้งแต่เธอพูดว่าตกลง หลายปีมานี้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มากกว่าที่ฉันคาดหวังไว้ซะอีก ฉันรักเธอนะ โอเคครับ แสดงว่าบ้านนี้เนี่ยต้องเป็นบ้านของทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แต่ว่าไอตัวที่คลานๆอยู่ในตัวอะไรครับเนี่ย เออ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า ห้องน้ำหวังว่าจะเป็นแค่ห้องน้ำนะ อะไรหรือว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันจะเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่า เออปิดอันนี้ก่อนนะ โอเคมันจะได้ไม่ออกมา อันนี้ fridge door ตู้เย็น ซึ่งไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไร ปิดซะ แล้วนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นถ้วยจาม ถ้วยจาน ถ้วยจานชาม ทั่วไป เอ๊เหมือนชั้นแรกจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีข้อความด้วยหรือเปล่า อันนี้ข้อความไหม ไม่ใช่ เป็นข่าว อันนี้ โอริกามิอีกแล้วครับ เก็บเลยแล้วกัน แล้วก็หลังบ้านล็อกนะครับ เดาว่าน่าจะเป็นหลังบ้าน โอเค มาทำไมอะแวะมาดูเหรอว่าใครมา BosChoo เองเออเออบ้านนี้มีแค่สองชั้นก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่อืมประตูล็อกเฮ้ยอันนี้อะไรอะเครื่องตรวจจับผีหรือเปล่า เหมือนจะมีแค่ห้องนี้นะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นห้องนอนเด็กนะครับ มีรองเท้า มีของที่รูปร่างปกติ เออ อะไรเอ่ย Child's Bird Drawing รูปวาดนกของเด็กข้างนอกนะครับ มีเป็นส่วนหลังบ้านเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนห้องนี้จะไม่มีอะไรนะ โอเคครับ ไปห้องนี้ต่ออุ้ย ประตูล็อกอะประตูล็อก บ้านนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ แล้วเราเข้ามาทำไมเนี่ย ออกเลยเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ เป็นบ้านที่ไม่มีอะไรนะครับ โอเค หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง เราเคลียร์แล้วนะครับ บ้านต่อไปวิเดี๋ยวขอดูหลังบ้านหน่อยนะเผื่อมันจะมีอะไร เป็น โอ้โห สวนเด็กเล่น เป็นบ้านที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ เปิดประตูไม่ได้นะครับ ไปดีกว่า บ้านต่อไปก็คือ หนึ่งศูนย์สาม กับ หนึ่งศูนย์สี่ หรือเปล่า ถ้าจะให้เดามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นวิแต่ว่าทำไมบ้านนี้มันไปหลังบ้านได้ด้วย โห มันกว้างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย กว่าคุณจะทำเสร็จ โห กว้างจริง โอ้ my god เราจะไปไหนก่อนดีครับ ลองสำรวจทางอื่นก่อนไหม หรือว่าไม่จำเป็น อุ้ย เออ ตัวอะไรอะซูมได้ไหม อยากดูอะมันจะเดินมาหาเราปะวะ มันไม่ได้เดินมาหาเรานะอุ้ย เดินมาด้วย เออ ไปดีกว่า แก เออ กูจะไม่เสี่ยง ไปครับ เราเข้าบ้านนี้แล้วกัน มันต้องการอะไรจากเราเนี่ย ตัวติ้งน่อง หนึ่งศูนย์สามครับ โอเค เราจะไล่แบบเรียงไปเลยแล้วกันเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม บ้านนี้ผมก็จำได้ว่าเราเคยเข้ามาแล้วนะครับ เป็นบ้านที่ เอ่อ เราแก้ปริศนาอ้อ นี่ไฟสองตาเลยกลัวไหม ขอเดินไปใกล้แล้วกันเออไม่อยากให้เธอมาปวดคอตรงนี้ ฉันแค่ต้องการแค่นี้แหละฉันไม่อยากให้เธอปวดคอ โอเคครับมีข้อความของเอเจนต์ด้วยนะครับแล้วก็มีข้อความธรรมดาด้วยเดี๋ยวเราไล่อ่านนะครับเดี๋ยวขอสำรวจแป๊บหนึ่ง ไม่มีเลยเอาข้อความธรรมดาก่อนแล้วกันสวัสดีที่รักฉันทิ้งโน้ตไว้ให้เธอเพราะว่าฉันไม่อยากจะรบกวนเธอหลับเธอดูสงบเหลือเกินอืมสวยครับฉันทิ้งพิซซ่าของเมื่อคืนเอาไว้ในตู้เย็นนะเธอจะได้เหลือไว้กินบ้างอย่าสนุกเกินไปล่ะตอนอยู่กับแม่ฉันโอเครักเธอนะแล้วก็คิดถึงเธอแล้ว โอ้ย เธอหรือเปล่าที่ฉันทิ้งเอาไว้อุ้ย เออแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เราเนี่ยได้ทำลายเป้าหมายไปหนึ่งตัวแล้วแต่เหมือนว่าตัวอื่นเนี่ยจะยังไม่อยู่บ้านในตอนนี้เรากำลังจับตาดูเธออยู่ตลอดค่ำคืนเลยในเวลาเราทำงานยังไงก็ตามนะฉันคิดว่าพลาดสักหนึ่งถึงสองเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้งานของเราเนี่ยไปได้ไม่สวย Field Agent จอห์นสันนะครับ เอหมายความว่ายังไง เออแล้ว เออมึงเป็นมิตรจริงไหมเนี่ย ว้ายมันพยายามมันมองเราอยู่นะ เอ่ม ว้า เออไม่ต้องหันมามองหรอก เขาปิดประตูก่อนนะ อืม แสดงว่าเขากำจัดไปหนึ่งเป้าหมายแสดงว่าเหลืออีกสองเป้าหมายที่เขายังไม่ได้กำจัดนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรหรอ บ้านนี้บ้านนี้มีชั้นเดียวหรือเปล่า ซึ่งก็ดีนะถ้ามีชั้นเดียวโอ้ไม่ใช่ว่ะ ถ้ากูจำไม่ผิดกูต้องเดินไปตรงนี้ อะชึบ นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอริกามิครับอีกอันหนึ่ง บ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะประตูล็อกนะครับแสดงว่าเราเนี่ย เข้าบ้านได้ทุกบ้านก็จริงแต่ว่าเราสำรวจได้ไม่ทุกไม่ทุกที่เลยนะครับ งั้นเราไปบ้านนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ไอตัวนั้นมันเดินมาหาเราอยู่ปะวะเนี่ย เฮ้ย ใครอะ มีคนด้วยนะไม่รู้คนหรือเปล่าแต่กูยังไม่ไปแล้วกัน ต่อไปครับบ้านหนึ่งศูนย์สี่ ขอดูหน่อยละกันว่าหนึ่งศูนย์สี่มีอะไร เอาอีกแล้วกูจดอะไรอีกแล้ว เออปรับภาพก่อนนะเอ้ยปรับไฟก่อนนะโอเคครับ มีอะไรบ้างบ้านนี้ เหมือนไอ้ลูกแก้วในบ้านหนึ่งศูนย์สองเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปช่วยคนอื่นด้วยแต่ว่า ตลอดทางมานี้นะครับเรายังไม่ได้ไปช่วยใครเพิ่มเติมเลยขอขึ้นไปสำรวจชั้นบนก่อนแล้วกัน ชั้นบนเนี่ยมีกระดาษนะครับเป็น report จากลูกสาวหมายความว่ายังไง report จากลูกสาวอ๋อ น่าจะเป็น report เกี่ยวกับการฆ่าลูกสาวหรือเปล่าด้วยครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะตามแผนที่วางไว้เนี่ยเราได้กำจัดเด็กสาวคนหนึ่งต่อหน้าพ่อแม่ของเธอในเวลา สามทุ่มสามสิบห้า นาทีส่วนพ่อแม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกสักสองชั่วโมงและจากนั้นก็ถูกกำจัดด้วยเช่นกันนี่น่าจะทำให้งานของเราเนี่ยออกมาดีที่สุด Field Agent Green นะครับอุ้ยผมจำไม่ได้แล้วว่ามี Field Agent อะไรบ้าง มีกรีนก็คือเขียว แล้วก็จอห์นสันหรือเปล่าวะ กูเดาแล้วกัน <laughs> เฮ้ยบ้านนี้มัน บ้านนี้มันไม่มีอะไรเลยเหรอ ขอปิดประตูก่อนแล้วกัน เปิดไว้ดีกว่าเผื่อกูจะวิ่งออก <laughs> เออ นี่คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวที่ไม่มีอะไรเลย มีข้อความอีกแล้ว อ่านข้อความอีก ในเวลาสามทุ่มเนี่ย ฉันเชื่อว่าพวกเราเนี่ยได้ทุกอย่างมาจากเขาเรียบร้อยแล้ว ร่างของเขาเนี่ยถูกแยกชิ้นส่วน แล้วเรากำลังจะไปสู่ขั้นตอนถัดไป ถ้าภารกิจของเราล้มเหลว เราจะได้เจอกับนรกแน่ Agent กรีนเหมือนเดิมนะครับเฮ้ย เฮ้ย มึงก็ทำให้กูตกใจตลอดเวลาเลยนะอือ กูวิ่งตามแม่งเลยแล้วกันมาดิมึงมาดิ มึงมาเลย มาเลย เฮ้ย ไหน เออ มีแต่เสียงไม่เห็นตัว เออแต่ตะกี้กูยังทำใจกล้าอยู่เลย เปิดประตูได้ไหม ไม่มีแล้วเนาะโอริกามิ โอเค เก็บแล้วครับ อย่าปากแซบนะที่หลังอะไอ้บอส อ่านครับ เป็น report ของคุณแม่เหมือนกัน ไหนดูสิ แล้วก็ในเวลาสองทุ่มเนี่ย แม่ของเด็กสาวได้ถูกทำลาย ปล่อยให้พ่อของเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ ฉันบอกได้เลยนะ ไม่มีลังเล พ่อของเขาเนี่ยเจ็บปวดมาก ทำได้เพียงแค่มอง ใจของเขาเนี่ยแทบจะสลายอยู่แล้ว ความเจ็บปวดของเขาจะทำให้งานของเราเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดี Agent กรีนอีกแล้วนะครับ ผมได้ยินเสียงเดิน แต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเสียงเดินจากไหน ต่อไปก็ห้องนี้เนาะ ห้องน้ำไม่มีอะไรเลย แสดงว่าบ้านนี้น่าจะจบลงแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เปิดไฟก็ไม่ได้หรอ ไปบ้านถัดไปเลยแล้วกัน บ้านนี้หนึ่งศูนย์สามอ้าว อันนี้หนึ่งศูนย์สี่โอเค งั้นไปบ้านต่อไป เฮ้ย มันมีไอหุ่นตัวนั้นอยู่จริงด้วยว่ะ แล้วเราต้องทำยังไงอะ ไปบ้านไหนก่อนดี แม่งมีทุกที่เลย โอ้ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี เออ เราเอาฝั่งนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเดินไปต่อหน้าพวกมัน มันจะทำอะไรเราหรือเปล่า แอบก่อนแล้วกัน แอบได้ไหมอะ เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันเดินมาทางกูเลยนะ อ้อมมาหลังบ้านแล้วกัน ว้าว มันยังเดินวนๆอยู่แถวนี้นะครับ เอายังไงดี เราเข้าบ้านได้ไหม มันน่าจะไม่เห็นเราหรอกมั้ง มิสเอวา mailbox จดหมายของมิสเอวา เก็บมาแล้ว ไม่รู้หมายความว่ายังไง โอเคครับ บ้านหนึ่งศูนย์สี่เรียบร้อย ต่อไปบ้านหนึ่งศูนย์ห้า ปิดประตูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันเห็นเรา โอเค มีมิสเอวาด้วยครับ แสดงว่ามิสเอวา โอ้โห ขยะแม่งมากกว่าบ้านหลังเดิมอีก กูจะบ้าตาย เอ่องั้นเราเก็บก่อนแล้วกันเนาะ ซึบซึบซึบ อะชึบ เอ้ยอันนี้อะไรอะ save เหรอ โอเค นี่คือจุด save นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ที่บ้าน หนึ่งศูนย์ห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเราจะพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อี พี ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามิสเอวาต้องการอะไรเพิ่มเติม แล้วเราจะทำอะไรให้เขาได้หรือเปล่านะครับ แล้วเราจะเจอกับไอตัวพวกนี้ยังไงบ้างนะ ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรทำร้ายเราเลยนะครับ นอกจากทำให้เราตกใจ ผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้ว่าไอตัวเนี้ย รอบหน้าเราจะได้ประชันหน้ากับมันหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ